นี่คือเทศบาลเมืองมหาไซพี่น้อง ฮอดบ้านมหาไซแล้วพี่น้อง สายน้ำเซบังไฟพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งบ้านโพวา วิวงามพี่น้อง โอ้ถือว่าเป็นบ้านใหญ่พอสมควรนะพี่น้องเนี่ย บ้านมหาไซนะข้ามมาฝั่งเบื้องนี้แล้วพี่น้อง ข้างหน้ามีโรงงานซีเมนต์ เค ซี แอล ว้าวเพิ่นปูยางแล้วพี่น้องเลยครับ อ่าก็ปูแล้วสดๆใหม่ๆพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ บ้านหลักเจ็ด เมืองมหาไซแขวงคำม่วน คลิปนี้สิพาพี่น้องเรามาเลาะมาเที่ยวทางเมืองมหาไซอีกเทื่อนึงเนาะ หลักเจ็ดหลักหก หลักหกนี่เป็นเทศบาล ของเมืองมหาไซ หลักเจ็ดนี่เป็นเขตซานเมือง แต่ว่าเฮือนซานบ้านซองห้านร้านค้าต่างๆก็ เริ่มแน่นหนา เริ่มขยายเฮือนซานบ้านซองพี่น้องเอ้ย เมืองมหาไซ เมืองต้นฉบับของลำมหาไซ ขับลำท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง ของแขวงคำม่วน เป้าหมายการเดินทางของบ่าวสอนเท่านี้แมนพละพี่น้องสิไปทางเมือง ไซบัวทองเนาะ สิไปเที่ยวทางถ้ำป่ากล้วย แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไซบัวทองเนาะ เป็นบ่อนลิ้นบ่อนเที่ยวของพี่น้อง หรือว่าวัยรุ่นของทางเมืองไซบัวทองมหาไซ หรือทางบัวลภาก็มีเนาะ ทางบัวลภาทางบัวลภาเพิ่นก็มาคือกัน หรือว่าทางอันอาสาพร นี่คือเทศบาลเมืองมหาไซพี่น้อง เมืองมหาไซก็แม่นหนึ่งในสิบเมืองของแขวงคำม่วน อันนี้แม่นเส้นทางเลขที่สิบสอง เส้นทางไปทางเมืองยมราชนากาย ออกสู่หลักซาวหรือว่าเมืองคำเกิด หรือว่าไปทางหลังข้างออกสู่ชายแดนลาวเวียดนาม เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างสามประเทศ ละไทยลาวแล้วก็เวียดนามเนาะ ເມືອງມະຫາໄຊກໍເປັນເມືອງທີ່ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ແຕ່ວ່າມີທຳມະຊາດງາມ ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍຜາຫີນປູນພີ່ນ້ອງ ອ່າ ຂີ່ລົດເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດໃນຕົວເມືອງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວບ່າວສອນ ເອົ້າ ມາຜິດທາງບາດນີ້ ມາຜິດທາງແລ້ວ อันนี้เข้าสำนักงานປົກຄອງເມືອງມະຫາໄຊ ຕາມທີ່ບ່າວສອນຮູ້ມານີ້ ຕົວເມືອງເກົ່າແມ່ນຢູ່ແຄມນ້ຳເຊບັ້ງໄຟ ຢູ່ເຂດບ້ານມະຫາໄຊ ກົງກັນຂ້າມກັບບ້ານໂພວາ ເປັນສຳນັກງານເມືອງເກົ່າເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ເພິ່ນຍ້າຍມາຢູ່ເຂດບ້ານຫຼັກຫົກນີ້ ເພາະວ່າມັນເນື້ອທີ່ມັນກວ້າງຂວາງເນາະ ເໝາະແກ່ການເຮັດເປັນເມືອງ ເປັນສຳນັກງານອົງການຕ່າງໆເນາະຂອງລັດ ແລ້ວກໍຢູ່ຕິດແຄມທາງເລກທີ່ ສິບສອງ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງກໍກຳລັງຂະຫຍາຍໂຕໄດ້ເນາະ ຜູ້ຄົນກໍອ່ານັບມື້ນັບເພີ່ມຫຼາຍຂຶ້ນ ເພິ່ນແບ່ງຜັງເມືອງເປັນລະອຽດຈົບງາມເລີຍເມືອງມະຫາໄຊນະ ສຳນັກງານອົງການຕ່າງໆຂອງລັດກໍຊິມາຢູ່ເຂດຫຼັກຫົກນີ້ໝົດເນາະ ບ່າວສອນກໍດົນໆມາເລາະມາທ່ຽວໃຫ້ໜຶ່ງເນາະເມືອງມະຫາໄຊ เอฟ ซี ของบ่าวสอนอยู่ຕ່າງປະເທດຫຼາຍເດ້ ที่เพิ่นเอ่อบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นอยู่เมืองมหาไซนี่ บางคนเพิ่นก็บอกให้มาอ่าถ่ายให้เบิ่งแหน่เนาะเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นเด้ โดยเฉพาะพี่น้องอยู่ทางพุ่นแหละแคมเซ ทางบ้านมหาไซเก่า ทางบ้านมหาไซเนาะ หรือว่าตัวเมืองมหาไซเก่า หรือว่าทางโพวาเพิ่น เพิ่นดำรงชีวิตอยู่ต่างประเทศก็หลายเนาะ เพิ่นก็ดีใจได้ได้เห็นคลิปของบ่าวสอน บ่าวสอนมักผังเมืองเนาะของเมืองมหาไซเนี่ย เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกคือคล้ายๆคือแบบทุ่งนานะพี่น้องเอ้ย เป็นล็อกไผล็อกมันหอมไผหอมมัน กำลังขยายโตเนาะ เมืองมหาไซเฮือนซานบ้านซองก็กำลังเกิดขึ้นอย่างหลวงหลาย สิพาพี่น้องเขาไปทางบ้านมหาไซทางแคมเซเติมก่อนเนาะ ไปเบิ่งถนนหนทางเพิ่นปรับปรุงใหม่พี่น้อง เพิ่นปูคอนกรีต เพราะว่าถนนหนทางมันพังมันเพ บ่แน่ใจว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วตอนนี้ ฮอดบ้านมหาไซแล้วพี่น้อง จุดนี้เพิ่นจะปูคอนกรีตเนาะหาก็ปูแล้วใหม่ๆ แต่ก่อนทางมันเพมันพังพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งแคมเซน้อยหนึ่งเนาะ กระเทินมาเราต้องได้แว่ เศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ขับรถก็เมื่อยขนาดเจ็บก้นเนาะ แคมเซ บ้านมหาไซเนาะ สายน้ำเซบังไฟพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งบ้านโพวา ฝั่งนี้เป็นฝั่งบ้านมหาไซ น้ำเซยามนี้ก็สิแห้ง แคมตาฟังนี่สามารถ ลงลิ้นได้น้ำบ่ได้เลิกได้ มันเลิกอยู่กลางว่างพุ่น ข้างหลังของบ่าวสอนจะเป็นศาลาชมวิวเนาะหรือว่าศาลานั่งลิ้นนั่งพักผ่อน หรือว่ายามบุญช่วงเฮือเขาเจ้าก็ เฮ็ดเป็นผามไส้เนาะ ของคณะกรรมการ ขี้ฝุ่นพี่น้องขี้ฝุ่น วิวงามพี่น้อง ธรรมศาสตร์สองฝั่งเซบังไฟ ฝั่งบ้านโพวาเบื้องนั้นนะ สิมีขัวข้ามไปเนาะฝั่งนั้น โอ้ทางลมหุ่นเด็กน้อยกำลังเล่นน้ำอยู่ อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะหลังจากสองสามมื้อก่อนนี่ กลับมาหนาว มาเมื่อนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้นอบอุ่นขึ้นพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดปีใหม่ลาวแล้ว ฝั่งบ้านมหาไซ บ่อนนี้แหละครับเพิ่นจัดงานบุญช่วงเฮือประจำปี อันนี้เป็นตัวเมืองเก่าเนาะของมหาไซเด้อพี่น้องบ่อนนี้แหละ แคมเซบังไฟเนาะ อันนี้เป็นวัดแสนเนาะ วัดแสนไซ วัดเก่าวัดแก่ประจำเมืองมหาไซ เส้นทางปูคอนกรีตใหม่พี่น้อง เขตบ้านมหาไซ บ้านเก่าบ้านแก่ มีอายุหลายร้อยปีได้ เพิ่นปูแต่เขตบ้านอันมหาไซนี่แหละ ไปฮอดตอนหน้าโรงงานซีเมนต์ งานซีเมนต์ เค ซี แอล เครือธุรกิจที่มาจากประเทศไทยเนาะ ประเทศนาแซงพร้อมเลยพี่น้องชาวบ้านมหาไซนะ น้ำบ่อึด ใส่น้ำเซบังไฟนี่แหละขึ้นมา ข้างหน้าแม่นครัวข้ามน้ำเซบังไฟ ข้ามไปฝั่งบ้านโพวา บ่รถบรรทุกหลายพี่น้องทางเส้นนี้ โดยเฉพาะรถบรรทุกของไทยเนาะ ว่าเขาเจ้าขนซีเมนต์ สามารถแนมเห็นวิวของบ้านมหาไซบ้านโพวางามขนาดได้บ่เนี่ย นี่ข้ามมาฟังเบื้องนี้แล้วพี่น้อง ข้างหน้ามีโรงงานซีเมนต์ เค ซี แอล หรือว่าโรงงานคำม่วนซีมัง เป็นโรงงานใหญ่ น่าจะเป็นเครือธุรกิจที่มาจากประเทศไทย เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องชาวเมืองมหาไซมีเวียกเฮ็ดงานทำ หลายได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นโรงงานใหญ่ หรือว่าคนเขตอื่นเขาเจ้าก็มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็หลาย จากต่างแขวงก็มี เฮ็ดให้ เขตบ้านโพวามหาไซนี่คึกคื้นขึ้นมาเนาะ ว่าคนมาอาศัยอยู่หลาย เฮ็ดให้การค้าขายเนาะ เศรษฐกิจก็ ค่อยๆดีขึ้น ตอนนี้เส้นทางจากบ้านโพวาหา ป้าน้ำเนาะเพิ่นปูยางแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่ก่อนนี่คือว่า ลำบากพอสมควรเนาะในการเดินทางไปป้าน้ำไซบัวทองหรือว่าไปทางบัวลพาเนี่ย โดยเฉพาะยามฝน ยามแล้งก็มีขี้ฝุ่น แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ปูยางแล้วพี่น้อง คักหลายเนาะ เฮ็ดให้ บริษัทคำม่วนซีมังจำกัด คำม่วนซีเมนต์ ซี โอ แอล ที ดี จากบ้านโพว่าไปหาบ้านปานามก็บ่ไกลนะประมาณเกือบ ประมาณสามกิโลเมตรนะพี่น้องเอ้ย สามหรือสิบกว่านี่แหละ เป็นเขตจุดสุมปานามนะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง เร่ง เฮ็ดทางอยู่เนาะ วงเวียนกกเปื่อยอ่ากกเปื่อย กกเปื่อยอยู่ปาดามตอนนี้บ่มีแล้วเนาะ กกเปื่อยเพิ่นเอาออกแล้วนะกำลังเฮ็ดวงเวียนใหม่ ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นอะไร ว้าวเพิ่นปูยางแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวสอนมาวางประมาณเดือนกว่าเดือนก่อนนี่แหละยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะตอนนี้เพิ่นปูสำเร็จแล้วเนี่ยกายบ้านโพวากายโรงงานซีมังมาหน่อยหนึงเป็นทางปูยางสองชั้นบ่แม่นยางอาสะพานเด้อแต่ก็โอเคอยู่เนาะบ่ได้ดมขี้ฝุ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยข้างทางนี่เพิ่นก็เฮ็ดนาแซงน้ำท่าอุดมสมบูรณ์พี่น้องทางเมืองมหาไซนี่ยามฝนในบางปีน้ำก็ท่วมส่วนหลายก็บ่ค่อยท่วมดอกเป็นบางปีเนาะผู้ใดสัญจรไปมาทางเส้นนี้ก็ค่อยไปค่อยมาเนาะพี่น้องอย่าเผาเร่งไว้หลายยามเกิดอุบัติเหตุเห็นใจผู้รถน้อยแน่เนาะบางเทื่อขี้หินอยู่โค้งใส่เฮาก็มีได้พี่น้องรถใหญ่เขาเจ้าแล่นไวนะทางกำลังเฮ็ดใหม่แบบนี้อันตรายเพราะว่าหินมันยังบ่ทันได้แน่นคักอ่าก็ปูแล้วสดๆใหม่ๆพี่น้องยังคิวยางมักต่อยอยู่นี่คือการคล้องคอยของพี่น้องชาวเมืองมหาไซไซบัวทองเนาะหรือว่าพี่น้องทางบัวลพาสุดท้ายกลายเป็นจริงพี่น้องได้ทางผู้ยางแล้วคอยเป็นคอยไปในการพัฒนาเนาะพี่น้องไปทางไหนก็ได้ยินเสียงแมงจักจั่นฮ้องตอนนี้พี่น้องเอ้ยฮอดฤดูแล้งอย่างเต็มโตแล้วอีกพอบ่พอเท่าใดอาทิตย์ก็สิฮอดบุญปีใหม่ลาวหรือว่ากุศสงกรานต์แล้วเนาะยินแต่เสียงแมงจักจั่นยามนี้ก็เป็นยามแมงจักจั่นหรือว่ายามหาแย่ไข่มดแดงและยามนี้พี่น้องเอ้ยหรือว่ายิงกระป๋อมเนาะอ้อจนตื้นรถใหญ่มาเลยโอ้โหเราเพิ่นแล่นไวเนาะพี่น้องข้างหน้ามีขัวพี่น้องขัวข้ามน้ำปูลาเป็นสายน้ำสายหนึ่งเนาะที่ไหลผ่านอยู่ทางเมืองมหาไซนี้ลงไปสู่น้ำเซบังไฟเป็นขัวเล็กถ้ารถสวนมาต้องได้สลอได้ไปบ่ได้เนาะต้องได้ลีกก่อนปูเรียบร้อยแล้วพี่น้องฝากขัวเบื้องนี้ บางปีน้ำท่วมเลยแคมสองแคมทางเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้ำอูลามันดันขึ้นมาเนาะจากมาทางไหนมวลน้ำอย่างมหาศาลเลยเพิ่นจึงเฮ็ดทางขึ้นสูงแบบนี้เนาะฝากทางเมืองขวานี่มีโรงงานเนาะบ่บ่มีข้อมูลว่าโรงงานหยังโรงงานใหญ่ได้คักๆพี่น้องเอ้ยมาลองทางใหม่มื้อนี้เดี๋ยวเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวทางเมืองมหาไซเนาะมื้อนี้เนาะขอขอบใจพ่อแม่ลุงป้าอาอาหมดทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมมาฮอนี้ขอลาไปก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี